ฝังมุกก็รู้สึกว่ามันมีความสุขดี พอมามีแฟน แฟนบอกให้เอาออก แต่ว่าฝังมุกไปแล้วเนี่ย จะเอาออกยังไง แล้วถ้าเลิกกับแฟนไปแล้วเนี่ย สมมุตินะคะ มันจะกลับไปฝังอันเดิมเหมือนเดิมได้ไหม คือถ้าเลิกกับแฟนคนนี้ไปอะค่ะ
ฝังมุกนี่นะคะ <laughs> ก็เป็นความคิดของฝ่ายชายว่าการที่การฝังมุกจะเพิ่มขนาดของอวัยวะเพศและขรุขระไปกระตุ้นปุ่มต่างๆฝ่ายหญิงทำให้ชอบใจ
<chuckles> ค่ะ
แต่ถามฝ่ายหญิงเนี่ยชัญวลียังไม่เคยฝ่ายหญิงคนไหนชอบการฝังมุกเลย
อืม
เพราะกลัวเป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
กลัวไปกระแทกตรงนั้นตรงนี้กลัวมีเลือดออกกลัวสกปรกกลัวติดเชื้อนะคะ ดังนั้นก็เอาออกนะคะ
อืม ๆ
การฝังมุกเนื่องจากฝังไม่ลึกมากฝังที่ผิว ส่วนใหญ่หลังจากเอาออกแล้วก็ไม่ค่อยมีแผล แล้วก็ระวังการติดเชื้อเอาออกอย่างอย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยมีปัญหาก็สามารถนะคะมีเพศสัมพันธ์ได้แล้วก็มีแฟนคนใหม่ได้ คือมันเป็นรสนิยมฝ่ายชายที่ไม่ค่อยถูกจริตกับฝ่ายหญิงนะคะเรื่องการฝังมุกเนี่ยนะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
หรืออีกอันนึงการผ่าหัวเบนซ์นะน้องตัง
อาค่ะ
เออ คือผ่าหัวไว้แพทย์เป็นแฉกๆ เออ แต่ว่า
<chuckles> ค่ะ
ฝ่ายหญิงนี่เราเคยเห็นฝ่ายหญิงทั้งติดต่อมาถามว่าทำไงกลัวนะคะ
อืม
ค่อนข้างกลัวนะคะ คือรสนิยมของคนผ่าให้เป็นแฉกๆเนี่ย ที่ชอบคงไม่เยอะ เหมือนคนผ่าลิ้นให้เป็นสี่แฉกเนี่ยน้องตัง
อ๋อ ค่ะ เหมือนเหมือนลิ้นเอเลี่ยนเลย
แต่วันนี้ว่าคนชอบ
ค่ะ
เออคนชอบก็คงน้อยนะคะ ค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่า ก็คือมันเป็นเรื่องรสนิยมแหละ บางทีคุณอาจจะคิดว่ามันฝังไปแล้วเนี่ย มันทำให้เราดูแบบดูน่าสนใจ ดูแฮปปี เราเองมีความสุข แต่ว่าคู่ของเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ อย่างคนเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบนะคะ มันคือธรรมดาพื้น ๆ เหมือนที่มีเนี่ยน่าจะดีกว่านะคะ อันเนี้ยก่อนจะฝังคิดให้ดี ผู้หญิงก็เหมือนที่คุณหมอว่า คือไม่ได้ชอบแบบนี้เสียทุกคนเสียส่วนมากนะคะ เท่าที่ถามมาเนี่ย หลาย ๆ คนเนี่ยจะต้องไปเอาออกเพราะว่าแต่งงานนะคะ ภรรยาอาจจะรับไม่ได้หรือว่าไม่ชอบด้วยนะคะ
รักคืออะไร